สวัสดีค่ะ กี้อยู่ที่มิตซูบิชินวมินทร์นะคะ วันนี้กี้อยู่กับรถ Mirage ค่ะ โปรออกรถวันนี้อยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับใช้งานเลยค่ะโครเมียมค่ะ ตัวเริ่มต้นจะไม่มีไฟตัดหมอกค่ะ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED ค่ะ แล้วก็ ล้อจะเป็นล้อกระทะขอบ 14 นิ้วค่ะ กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวให้แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนข้างหลัง จะมี ข้างหลังก็จะกว้างแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สามารถพับเบาะได้ค่ะ เก็บของได้เยอะค่ะ จุของได้เยอะ เรามาดูส่วนของ พวงมาลัยนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบเสียบค่ะ พวงมาลัยจะมี option กดสายวางสายรับสายได้ค่ะ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอ Android ระบบ 7 นิ้วค่ะ แอร์เป็นแบบแอร์ปรับมือค่ะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าค่ะ นิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับโปรโมชั่นออกรถ Mirage ตัวเริ่มต้นนะคะ 9,900 บาทค่ะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แม็กบวกยางโปรโมชั่นก็จะอยู่ที่ 19,900 บาทค่ะ ถ้าสนใจติดต่อกี้มาได้ที่เบอร์ 062-123-8854 ค่ะ วันนี้กี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ